จะดีแค่ไหนถ้าคุณสามารถสร้างรายได้ง่ายๆจากรอบตัวคุณกับยุคใหม่ของการสร้างรายได้จากการใช้ใจ่ายของคุณไม่ว่าจะช้อปปิง้งจองโรงแรมร้านอาหารตั๋วเครื่องบินจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือแม้แต่ค่าโทรศัพท์ทั้งหมดนี้ที่จ่ายไปจะกลับกลายมาเป็นรายได้ของคุณทันทีกับ Start Up Plat f o r m ร์มช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยแอปช้อปเจนิกแอปแรกและแอปเดียวในประเทศไทยธุรกิจแนวใหม่ เพิ่งเปิดตัวมาเป็นแอปพลิเคชันตัวกลางที่รวมทุกการใช้จ่ายของคุณมาไว้ในที่เดียวสมัครง่ายเพียงกรอกข้อมูลยืนยัน OTP และดาวน์โหลดแอปเพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานระบบและสร้างรายได้ง่ายๆกับมิติใหม่ของการสร้างรายได้ไร้ขีดจำกัดด้วย ShopGenix สนใจรีบสมัครมาเป็นต้นสายธุรกิจกับเราได้เลยสมัครฟรี